เราไปดูกันต่อนะครับที่สงครามยูเครนเพราะวันนี้เรามีอัปเดตสถานการณ์สงครามยูเครนด้วยเพราะว่ามีข่าวที่ฝ่ายยูเครนอ้างว่าสามารถโจมตีเครื่องบินสอดแนมรัสเซีย ได้ถึง2ลำในทะเลอาซอฟนี่เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนบอกว่านี่เป็นวันหายนะที่สุดของกองทัพอากาศรัสเซียครับนับตั้งแต่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียสั่งบุกยูเครนเมื่อเกือบ2ปีที่แล้ว เรื่องนี้เป็นการเปิดเผยจากกองทัพอากาศยูเครนนะครับระบุว่ายูเครนสามารถโจมตีเครื่องบิน A50 ซึ่งเป็นเครื่องบินตรวจจับเรดาร์ระยะไกลและเครื่องบิน IL-22 ซึ่งเป็นเครื่องบินควบคุมรวม2ลำ ขณะปฏิบัติการในทะเลอาซอฟเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ รายงานระบุว่าหลังการโจมตีเครื่องบิน A50 เครื่องบินลำนี้เนี่ยซึ่งเป็นเครื่องบินที่ใช้ในการตรวจจับเรดาร์ระยะไกลนี่ครับพอถูกโจมตีเนี่ยปรากฏว่าเครื่องบินลำนี้ประสบเหตุตกทันทีแล้วก็ทำให้นักบินเสียชีวิต ส่วนเครื่องบินอีกลำก็คือ IL-22 ซึ่งเป็นเครื่องบินควบคุมเนี่ยนะครับ ถูกโจมตีเหมือนกันแล้วก็ได้รับความเสียหายแล้วก็ต้องไปลงจอดฉุกเฉินภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์นะครับแล้วก็เป็นภาพที่ระบุว่าเป็นเครื่องบินอีกลำหนึ่งที่ได้รับการโจมตีขณะปฏิบัติการอยู่ในทะเลอาซอฟ แล้วก็ถูกระบุว่าเสียหาย แล้วก็ต้องไปลงจอดฉุกเฉินนี่คือภาพที่ถูกระบุว่าเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นภาพขณะที่ นักบินเอาเครื่องบินลงจอดฉุกเฉินแล้วขณะที่เครื่องบินอีกลำหนึ่งที่ถูกโจมตีเช่นกันรายงานระบุว่าตกทันทีนะครับ ทางการยูเครนไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับการโจมตีครั้งนี้ที่แน่ชัดนะครับไม่ได้ระบุรายละเอียดว่ายูเครนใช้อะไรในการโจมตีเครื่องบินรัสเซียทั้งสองลำที่ปฏิบัติการอยู่ในทะเลอาซอฟ มีการคาดการณ์ครับ บอกว่ายูเครนอาจจะใช้ ระบบจรวดต่อต้านเครื่องบิน ของสหรัฐที่สหรัฐมอบให้ยูเครนก็คือ Patriot เอามาใช้โจมตีเครื่องบินของรัสเซียทั้งสองลำหรือไม่ แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าอาจจะเป็นระบบตรวจจับตามปกติระบบ จรวดต่อต้านเครื่องบินตามปกติที่ยูเครนมีอยู่ในมือแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ชัดเจนในรายละเอียดนะครับขณะที่ท่าทีจากฝ่ายรัสเซียไม่มีการยืนยันเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับบล็อกเกอร์ที่ติดตามสงครามยูเครนที่มีท่าทีสนับสนุนรัสเซีย บอกว่าเกิดเหตุนี้ขึ้นจริง ก็คือมีการโจมตีเครื่องบินรัสเซียจริง แต่ว่าสาเหตุการโจมตีนั้นฝ่ายที่สนับสนุนรัสเซียในสงครามยูเครนบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของการยิงพลาดของฝ่ายเดียวกันหรือเปล่า อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายวิเคราะห์ครับว่าการโจมตีเครื่องบินทั้งสองลำในทะเลอาซอฟอาจตั้งเป็นข้อสังเกตได้ว่าต่อไปนี้รัสเซียจะรักษาความปลอดภัยไครเมียได้ยากขึ้นเพราะว่าเครื่องบินทั้งสองลำที่ปฏิบัติการอยู่นั้นน่าจะถูกส่งไปเพื่อบินลาดตระเวนเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับไครเมียซึ่งในระยะหลังถูกยูเครนโจมตีบ่อยครั้งขึ้น ทุกคนจำกันได้ใช่ไหมครับไครเมียคือพื้นที่ที่อยู่ทางตอนใต้ของยูเครนซึ่งรัสเซียผนวกเป็นส่วนหนึ่งตั้งแต่ปี 2014 แล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงสงครามยูเครนโดยเฉพาะในระยะหลังเนี่ยไครเมียถูก เป็นเป้าหมายในการโจมตีหลายต่อหลายครั้ง แล้วก็ถูกจับตาว่านี่เป็นเป้าหมายของยูเครนในการกระตุกหนวดเสือผ่านการโจมตีไครเมียหรือไม่ เพราะเกิดการโจมตีไครเมียหลายครั้งเนี่ยดูเหมือนว่ารัสเซียก็แก้เกม ด้วยการหาทาง ใช้มาตรการต่างๆ ในการป้องกันไม่ให้เกิดการโจมตี หนึ่งในนั้นก็คือเครื่องบิน2ลำนี้แหละครับที่ไปบินในทะเลอาซอฟ ไปบินเพื่อตรวจจับสกัดกั้น ไม่ให้มีจรวดไม่ให้มีโดรนจากฝั่งยูเครนมาโจมตีในไครเมีย แต่ปรากฏว่าข่าวล่าสุดก็คือเครื่องบินทั้งสองลำนี้ ที่ทำหน้าที่ปกป้องไครเมียเนี่ยโดนโจมตีแทน อันนี้คือแผนที่ไครเมียให้เห็นภาพกันอีกครั้งนะครับไครเมียคือพื้นที่ทางตอนใต้ทุกคนเห็นไครเมียใช่ไหมครับ เป็นพื้นที่ที่รัสเซียผนวกเป็นส่วนหนึ่งตั้งแต่ปี 2014 แต่ว่านานาชาติไม่ได้ให้การยอมรับ เป็นพื้นที่ที่มีการนำทหารนำฐานทัพมีฐานทัพเรืออยู่ที่ไครเมียแล้วก็ถูกโจมตีในช่วงเวลาระยะหลัง แล้วก็ทำให้เกิดการนำเครื่องบินลาดตระเวนขึ้นไปอย่างที่เราบอกไป อย่างที่บอกนะครับนี่เป็นการเสียหน้าอีกครั้งของกองทัพอากาศรัสเซียก็ว่าได้ที่ถูกฝ่ายโจมตีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหน่วยข่าวกรองยูเครนอ้างว่าอยู่เบื้องหลังการโจมตีเครื่องบินรบรัสเซียซู 24 ซึ่งจอดอยู่ในฐานบินในรัสเซียแถมยังระบุด้วยว่าอาจมีการก่อเหตุลักษณะนี้ต่อรัสเซียอีกในอนาคตด้วยนะครับ และล่าสุดครับ มีรายงานว่าเมืองในรัสเซียต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เพราะเชื่อว่ามีโดรนยูเครนโจมตีถึงในรัสเซีย และการโจมตีที่ว่านี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการโจมตีพุ่งเป้าไปที่ฐานบินที่ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองนี้ ตามที่มีการประกาศว่าอาจจะมีการก่อเหตุโจมตีเครื่องบินรัสเซีย ตามมาด้วย โดยเมืองที่เพิ่งมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินคือเมืองที่มีชื่อว่าโวโรเนสนะครับเป็นเมืองที่อยู่ทางตอนใต้ของรัสเซียห่างจากชายแดนยูเครนประมาณ250กิโลเมตร อย่างที่บอกครับว่าเมืองนี้ตั้งอยู่ใกล้กับฐานทัพอากาศที่มีเครื่องบินรบรัสเซียซู 34 ประจำการอยู่ สื่อในรัสเซียรายงานว่ามีรายงานเสียงระเบิดถึงอย่างน้อย 15 ครั้งใกล้กับฐานบินดังกล่าวมีชิ้นส่วนที่เชื่อได้ว่าเป็นซากโดรนตกใกล้กับอาคารแห่งหนึ่งด้วยกระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่าสามารถทำลายโดรน 5 ลำและสกัดได้อีก 3 ลำในช่วงคืนที่ผ่านมา นี่เป็นแนวโน้มสถานการณ์ที่ ถ้ามองสถานการณ์ต่อจิ๊กซอว์สถานการณ์2เรื่อง เรื่องหนึ่งคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือการโจมตีเครื่องบิน2ลำในทะเลอาซอฟ อีกเรื่องหนึ่งคือการโจมตีด้วยโดรนที่เชื่อมาจากยูเครนไปยังเมืองเมืองหนึ่งซึ่งเมืองนั้นใกล้กับฐานบินแล้วก็มีการรายงานว่าเป้าหมายที่แท้จริงของโดรนอาจจะเป็นการโจมตีฐานบินที่มีเครื่องบินรบรัสเซียประจำการอยู่ หรือไม่ด้วยเนี่ยพอเอา2เหตุการณ์นี้มาปะติดปะต่อกัน ดูเหมือนว่าเป้าหมายของยูเครนในการจัดการกับรัสเซียตอนนี้จะพุ่งเป้าไปที่ เครื่องบินรบของรัสเซียหรือไม่นะครับ ก็ต้องว่ากันต่อไปว่า ดูเหมือนว่ายูเครนจะมียุทธวิธีใหม่ในการจัดการกับรัสเซียหรือเปล่า ขณะที่ สถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้นะครับโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนกำลังอยู่ระหว่างการเยือนสวิตเซอร์แลนด์เพื่อร่วมการประชุม World Economic Forum เป้าหมายในการเยือนต่างประเทศของผู้นำยูเครนในครั้งนี้ดูเหมือนจะชัดเจนนะครับก็คือการพยายามโน้มน้าวแนวทางสันติภาพซึ่งดูเหมือนว่าฝ่ายยูเครนจะมองไปที่จีนมากเป็นพิเศษเห็นได้จากก่อนหน้านี้มีความเห็นจากแอนดรีเยอร์มักเสนาธิการประจำประธานาธิบดียูเครนที่ออกมาเรียกร้องถึงจีนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการเจรจาเพื่อยุติสงครามมากขึ้นนะครับเสนาธิการประจำตัวประธานาธิบดียูเครนกล่าวเรื่องนี้ในการประชุมที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติในการประชุม World Economic Forum ซึ่งมีที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติจาก 81 ประเทศเข้าร่วมเสนาธิการประจำประธานาธิบดียูเครนย้ำถึงความสำคัญของจีนในการมีส่วนร่วมกับการเจรจาในข้อตกลงสันติภาพเพื่อหยุดการรุกรานของรัสเซีย อย่างไรก็ตามตัวเขาเองไม่ได้ลงรายละเอียดชัดเจนนะครับว่าจีนควรเข้ามามีส่วนเจรจาในมุมไหน อย่างที่บอกว่าดูเหมือนว่าเป้าหมายในการเดินทางเยือนต่างประเทศของฝ่ายยูเครนในครั้งนี้คือเรื่องของการผลักดันข้อตกลงสันติภาพแผนสันติภาพนะครับซึ่งยูเครน ก็มีการเขียนแผนสันติภาพของตัวเอง เป็น10ข้อด้วยกัน แผนสันติภาพของยูเครนเนี่ยมี10ข้อที่เป็น10ประเด็นใหญ่เนี่ยก็คือเรื่อง ความปลอดภัยเกี่ยวกับนิวเคลียร์แล้วก็กัมมันตรังสีเรื่องของความมั่นคงทางอาหารความมั่นคงพลังงาน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นภาพใหญ่ แล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับสงครามโดยตรงก็คือ ต้องมีการปล่อยตัวนักโทษทุกคนปล่อยตัวผู้ที่ถูกขับออกจากประเทศทุกคน ต้องพูดถึงเรื่อง อธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนต้องพูดถึงเรื่อง การที่รัสเซียต้องถอนทหารทั้งหมด ออกจากยูเครนต้องพูดถึงเรื่องความยุติธรรม การเอาผิดการชดเชยชดใช้ในกรณีที่รัสเซียรุกรานยูเครนจนทำให้เกิดความเสียหาย เรื่องเหล่านี้เป็นหนึ่งใน10ข้อที่เป็นแผนสันติภาพของยูเครนแล้วก็มีความพยายามในการผลักดันของฝ่ายยูเครนมาโดยตลอดนะครับซึ่งแน่นอนว่าจากสถานการณ์ในตอนนี้ดูเหมือนว่า คำว่าสันติภาพจะยังไม่ได้อยู่ใกล้ ในกรณีของ สงครามยูเครนในตอนนี้เท่าไหร่นักนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.